สวัสดีครับผมแค่สวัสดข้อแล้วรอสับแล้วถ้ากลับไปบอกพรรคพวกเตรียมเครื่องครัวไว้รอเลยครับผมตอกเข้าเส้นอุบลราชธานีครับมื้อนี้ก็สิมีส่ง4คิวครับผมรอบวันจันทร์ก็สิเป็นของนาดนนะครับสุดยอด VP 3ลำเดี๋ยวผมจะเสียคลิปรีวิวให้เบิ่งครับ นี่ก็สิมี ของ พรานหมีครับผม ฟังเสียงครับผม พรานหมีเป็นอันผิวขางปลายมีแตง ไผ่ดามขวนพรานหมีอำนาจเจริญเสียงนี่ก็สิเป็นเสียงออกสีแข็งในจักหน่อยเด้อพี่น้อง ตัวนี้สเปคเป็น25ใบของพรานหมีเพิ่นสเปคเองอะครับ ประมาณนี้ครับผมน้ำยานี่ยังมันมาอยู่เด้อพี่น้องเหลืออยู่ประมาณ 80% ครับน้ำยานี่อะพอผมลงให้อีกรอบหนึงก่อนส่ง ไปหอดก็เอาพึ่งใบตอนนี้ก็สิเป็น ไต่ติวไผ่ดามขวัญนายเอียงก่อนนะ คุณเอียงอะนะนาย
บ่ทันได้จด
อยู่ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดครับนาทั้งร้อยเอ็ดนะครับบนหยังฟังเสียงข่าวครับผมไต่ติวไผ่ดามขวัญ ประมาณนี้ครับผม เสียงข่าว ตอนนี้ก็จะเป็น นี่นาทั้งอัน นครราชสีมาครับผมเอาไปอันเทศเมื่อคืนนี่บัดนี้กลับมาลงน้ำยาเป็นไหนพี่น้องของดำ ครับผมเป็นผิวขางไผ่ดามขวัญงาน VIP ครับถิ่มปลาย ครับผม ข้างละ27ใบเข้า4ชั้น เสียงก็สีอ่อนลงกว่ามีแตงน้อยหนึ่ง เพราะว่ามีแตงนี่สี เสียงสีแข็งมีแตงนี่เสียงสีแข็งสเปคพันหมีนี่เพิ่นเลือกเองครับผม เสียงมีแตงครับผมยังบ่ทันได้แห้งน้ำยาดอยเด้อพี่น้องกันแห้งในแห้งดังใสกว่านี้ครับ ดังมวนตัวนี้เป็นแบน เทศพันนะครับเมื่อคืนเดี๋ยวลงคลิปครับผมนี่ ไตติวนี่ก็พันนะครับนี่ เมื่อคืนนี่กลับมาเขาดามครับ ตอนนี้ก็จะเป็น VP ครับผม VVP ครับผมนี่ตอกท่วนครับ ตอกท่วนนะปีซ่าด้วยนะเขียวของเฮานี่เองครับผมดามก้อนดามคู่กับ VVP กันครับผมของดำ ตอนนี้ของดำคัด VP ครับผมเป็นตายพ่ายกลางกอสเปค35เซนครับผม ใบ4มิล4มิลเต็ม พี่น้องฟังเสียงข่าวๆครับผม อันพุทธคุณของใหม่ตายพ่าย เฮ็ดวันอังคารสินดับ ลองเบิ่งพี่น้องสั้นง่าย น้ำยาเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ